หลังจากที่โมโม่นะคะใช้เวลาในการซ่อมเครื่องรับส่งสัญญาณอยู่นาน คิดว่าเขาน่าจะซ่อมได้แล้วนะ มันได้ผลละ ชวนน้องแมวไปไหนล่ะ เขาจะพาเราไปไหนอีกละเนี่ย ทางนี้เหรอ อ่า ต้องเหนื่อยอีกแล้วใช่ไหมอ่ะ รอฉันแป๊บหนึ่งนะ เงา เฮ้ย ไม่อยากจะไปทำงานเลย อยากจะนอนเล่นอยู่ในนี้สักทีได้ไหม ข้างบนนั้น ตึกสูงๆนั่นน่ะเหรอ หา จะต้องเอาตัวรับส่งสัญญาณไปติดบนนั้น โอ้ my god ใช่สิ เพราะว่าฉันมันตัวเล็กแล้วก็ว่องไวสามารถหลบจากพวกเซิร์กได้ โมโม่บอกอย่างนั้นนะคะ เราคงจะต้องเหนื่อยอีกแล้ว อ๋อ หลังจากที่ไม่ได้วิ่งมาซะนาน ลงลิฟต์ดีฝ่า เมืองนี้นี่มันช่างเงียบสงบ อ้างว้าง มันเงียบนะแต่มันไม่สงบ มัน มัน มันจะว่ามันเงียบมันก็เงียบนะคะ ตอนนี้ของเรานะคะ อยู่บนดาดฟ้าค่ะ เริ่มต้นที่นี่ ห้ามส่งเสียงดังซะด้วยสิ เอ้ย เห็นตัวอะไรกระโดดกระโดดแวบๆอะตรงนู้นอะ ข้างหลังเราอะเห็นหรือเปล่า โอ้ my god มันไม่ใช่เล่นๆแล้วนะเนี่ย เราจะต้องผ่านมันไปจริงๆหรอ ตึกนู้นค่ะ ตึกที่มีไฟสีเหลืองๆที่เป็นเป้าหมายที่เราจะต้องไปนะคะ ปลายทางของเรา ก่อนอื่นเลยขอดูก่อนว่าเราจะต้องไปทางไหน น่าจะต้องขึ้นบันไดนั้นไปแหละ มีทางเดียว โห แค่เห็นเจ้าตัวเซิร์กมันกระโดดวิ่งไปมาคือก็ไม่น่าวิ่งไปแล้วอะทางนั้นน่ะ เฮ้ย มันวิ่งมา เอาวะ หลบนี่ โอ้ย มาสิ ทางไหนเนี่ย โค้งไหน ขึ้นนี่ ขึ้นนี่ น่าจะตามมาไม่ได้แล้วนะ ขอขึ้นที่สูงไว้ก่อน เช็คเช็คเพื่อความปลอดภัย เฮ้ย ไม่มา มันกระโดดไม่ได้เท่าเราจริงๆด้วยนะเจ้าเซิร์กเนี่ย เฮ้ย โอ้ย มันอยู่ฝั่งนี้อ่ะ ไหนไปไหนขึ้นนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมาแล้วอุ้ยไหนว่ามันกระโดดมาไม่ได้ไง เอาไงดีเอาไงดี มันวิ่งกลับ มันวิ่งกลับมาเฮ้ยมันกระโดดตามด้วยอ่ะ โอ้ยสะบัดสะบัด ไปไหนดีวะเนี่ยโห คือตอนนี้ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเลยอ่ะมันมันดักไปหมดอ่ะแล้วเราจะต้องไปยังไงอ่ะ หรือว่าเราขึ้นนี่ น่าจะเป็นทางขึ้น นี่เหรอ ไม่มานะเช็คก่อนเช็คก่อน นี่แหละ อ๋อนี่ไง ขึ้นสูงๆไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่ายังไงเราต้องไปที่ตึกสูงสุดอยู่แล้ว อะไรเอ่ยขออนุญาตจดจำ เมืองนี้เต็มไปด้วยแสงนีออนเมื่อก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ มีข้อตกลงเรื่องการใช้พลังงาน อยากจะกลับอยากจะเหมือนข้างนอกอีกครั้งหนึ่งอ๋อเพิ่มอะไรก็ไม่รู้อะเพิ่มความทรงจำให้น้องไปก่อนละกันไปหาต่อ เวียงมาเวียงมา เวียงมาเลย ไม่ถึงว่ะหมดแรง เราขึ้นนี่แล้วเราก็ อ๋อเวียงกลับไปอีกรอบได้ไหมอ๋อแรงมันหมดนั่นเองนะคะ มาแล้วไปไหนทำอะไร ถัง ถังน่าจะทำอะไรได้นะ หมุนเหรอ หมุนไปทางไหนอ่ะ นี่ไงแล้วก็ไต่ขึ้นไปเลย เดี๋ยว มันเหมือนมันมีอะไรแปลกๆจะร่วงก่อนไหมเนี่ย อ่าได้อยู่จ้า นี่จ้าส่งมาเลย ปราดเปรียวว่องไว โอ้โหคราบ คราบอะไรมัน เป็นแผงโยงใยเต็มไปหมดเลยน่ะ โอ้ยโอ้ย พลาดช้าไปนิดนึงนี่คือมีร่วงนะเนี่ยบอกเลย โอ้โห ว้ายมันมาแล้วอ๋อโชคดีค่ะมีประตูกั้นอยู่โอ้โห ทำใจไม่ไหวจริงไหนขอดูหน้านอนใกล้ๆหน่อยโอ้ยตัวอะไรอะ เอ้ย นี่มันเป็นตัวอะไรวะเนี่ย ดูหน้าตามันอุ้ย โอ้ตอนมันกลางสี่ขาแล้วแบบสภาพไม่ได้เลยจริงๆอื้อหือ มันไปดูดเลือดใครมาตัวอ้วนเพียอ้วนขนาดนั้นอะ เดี๋ยวนะเรา ตรงนี้กระโดดได้แล้วก็มีเครื่องที่ใช้ในการแฮ็กประตูอ๋อแฮ็กแล้วด้วย เอ้ย เราเข้ามาทางนี้ แล้วเรา ยังไงต่อ โดดไม่โดด โดดไม่โดด โดดดีกว่า เอ้ย อุ้ย ต้องไวอ่ะ มันมาแล้ว มันได้กลิ่น กลิ่นเลือด กลิ่นเนื้อจากตัวเรานั่นเอง เดี๋ยวนะ เราต้องทำอะไร เดี๋ยวก่อน ขอคิดก่อน ไม่ได้ อ๋อ นี่ไง แฮกแล้ว แล้วมันก็จะมาประตูนี้ ถูกไหม อ๋อ ทางนี้เราก็จะปลอดภัย โอเค อย่าเพิ่งแฮก อย่าเพิ่งแฮก ขอสำรวจก่อน โอ้โห ทาง ทางมันน่า น่ากลัวมากอ่ะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ เราเดินมาอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นมา ไต่ขึ้นไปให้สูงที่สุด นี้เหรอ ทางนี้เหรอ เดี๋ยวนะ ไปไหนได้บ้าง ไปตามทางก่อนแล้วกัน ทางใครทางมันได้ไหมเนี่ยตอนนี้ โอ้ ดูสิ สิ่งที่ฉันผ่านมา เฮ้ย ดีนะเนี่ยเราไม่กลัวความสูง โอ้ เยอะกว่าทางนู้นอีกอะ มีแต่ไข่มันทั้งนั้นเลย คือแบบมีแต่รังมันที่แบบพร้อมจะฟักตัวออกมาได้ทุกวินาที ไม้แน่นอนละค่ะ พลาดไปเลย นี่แน่ เฮ้ย หายใจไม่ทั่วท้อง คือไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง แล้วมันจะไข่มันจะแตกออกมาตอนไหน มีช่องเล็กๆ โอ้ ไม่มีนะ ตอนนี้ยังไม่มีตัว แต่เราน่าจะต้องหาทาง หาทางไปก่อนแหละ โอ้โห อหย่างว้ามาก ไปทางนี้หรอ โห เรา เราไม่อยากเข้าไปในนี้เลยอะตอนเนี้ย โอ้โห เราจะเอาชีวิตรอดมายังไง เฮ้ย ถามจริง ไหนวะ ย่องก่อนดูเชิง มันจะมาทางไหน มันน่าจะยังไม่รู้นะว่าตอนนี้เราเข้ามาถึงถิ่นมันแล้วอะ เฮ้ย มันมาแล้ว มันรู้แล้ว มันรู้แล้ว วิ่ง ตอนนี้ต้องวิ่งอย่างเดียว วิ่งไปไหนยังไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือเราต้องวิ่ง เราหยุดวิ่งไม่ได้ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนวิ่งทางไหนวะเนี่ย ไปไหน ขึ้นนี่ ไป ไป อุ้ยมันตาม ไป เร็ว ไป ขึ้นสูงไว้ก่อน ขึ้นสูงไว้ก่อน โอ้ยก็ยังชั่ว ยังได้ยินเสียงมันอยู่นะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว มีประตูมีที่แฮกเหมือนเดิม พร้อมกับน้องอีกฝูงนึง เราน่าจะต้องออกจากตรงนี้ แล้วก็ แล้วก็ นี่ แฮก แฮก มีสิบสองแฮก อ๋อ มีสิบสองแฮกอีกแล้ว มีสิบสองแฮกได้แล้วนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตั้งหลักก่อน ตั้งหลัก ขอตั้งหลักประตูตอนนี้เปิดเรียบร้อยแล้ว ไปไหนอะ ไปไหนกัน น้องวิ่งไปไหน อ๋อ น้องวิ่งมาเข้าห้องนี้หรอ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องออกจากที่นี่ ไอ้ค่ะ ตอนนี้ต้องวิ่งอย่างเดียวแล้ว วิ่งอย่างเดียว วิ่ง วิ่งไปไหนยังไม่รู้ เฮ้ย โอ้โห มันใช้เวลามาจดจำไหมเนี่ย มันคือ เนโกคอป มีหน้าที่จัดการเกี่ยวกับของเสียในสลัม หลังจากมนุษย์หายไปแบคทีเรียก็ได้กลายพันธุ์แล้วก็เติบโตขึ้นมาเป็นเซิร์ก อ๋อ เป็นเหมือนบริษัทกำจัดของเสียกำจัดขยะอะไรอย่างนี้ไหม แต่พอมนุษย์หายไปเนี่ย พวกแบคทีเรียพวกนี้มันก็เติบโตกลายเป็นอีเจ้าตัวจ๊วบพวกนี้นี่เอง เอานี่นะ นี่คือไข่ของมันทั้งนั้นเลยอะที่แบบพร้อมจะฟักตัวขึ้นมาได้ตลอดเวลา เอ้ย แล้วยังไงต่ออะ อย่าบอกนะว่าเข้ามาเพื่อมา ไขปริศนาแค่นี้อะ เออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ กลับเหรอ ถ้ากลับเราก็น่าจะต้องทำวิธีเดิมไหม โอ้โห เสียงมัน เสียงมันแบบพร้อมที่จะจวบ เลือดเราได้ตลอดเวลาเลยอะ ทางนี้มันไปได้นะ เพราะไอ้ตัวนั้นมันวิ่งเข้ามาใช่ไหม เราน่าจะต้อง กลับมาที่ประตูล่ะ เฮ้ย มันไปไหนหมดแล้ว แฮกแล้วจ้า ออกมาเลย มาดิครับ นี่แน่ นี่แน่ ไปหมดยัง ไปหมดยัง แล้วเราก็จะย่องไปปิดประตู กิ้งถังไปทับมัน แบนแน่งานนี้ นี่ไง เฮ้ย ทับให้แบนไปเลย ทำงานดีมาก โอเคค่ะ ตอนนี้เรา จัดการสองตัวนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แบนคาถังกันเลยทีเดียว เราน่าจะต้องขึ้นไปข้างบนอีกนะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงจุดสูงสุดของตึกเลยอะ โอ้โห มันอยู่ทุกชั้นเลยเหรอเนี่ย ยิ่งสูงยิ่งเยอะ ข้างล่างว่าเยอะแล้วนะ ข้างบนเยอะกว่า เดี๋ยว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 ขึ้นมาสิ ฮ่าตามฉันมาไม่ได้ละสิ ถึงแล้วหรือยังเอ่ย นี่เหมือนจะอยู่ชั้นสูงสุดแล้วนะ มีสวิตช์ อ่ามีลิฟต์ด้วยค่ะ เราได้ลงลิฟต์คนแล้วไม่ต้องใช้ลิฟต์แมวแล้วแหละงานเนี้ยเฮ้ย เฮ้ย มันมาจากไหนอะไม่ทันตั้งตัวเลย เดี๋ยว น่าจะเป็นช่วงที่เรากดลิฟต์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวก่อน เฮ้ยเฮ้ยโอ้เดี๋ยว เราต้องทำอะไรเนี่ย วิ่ง ตอนนี้เราต้องหนี เราต้องหนีก่อนแหละ ไหน รอบที่สอง เฮ้ย ทำอะไรวะ เฮ้ย มันมีลิฟต์ ลิฟต์ ลิฟต์รอด้วย ลิฟต์รอก่อน ลิฟต์รอด้วย ต้องกระโดดเข้าลิฟต์ น่าจะช่วยเราได้ เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย นี่ นี่แน่ เฮ้ย มันน่าจะลงมาไม่ได้นะ ถ้ามันเข้ามาได้นี่คือตายอย่างเดียวเลยนะเนี่ย เข้าลิฟต์แล้วค่ะ ตอนนี้ บี สิบสอง แฮกเลย นี่ไง ไปก่อนนะจ๊ะ ตัวจ๊วบทั้งหลาย เฮ้ย ยังดีนะมันกระโดดตามเรามาไม่ได้อะโอ้โห นี่มันแบคทีเรียอะไรวะเนี่ย มันกัดกินแบบมันแพร่เชื้อไปทั้งเมืองเลยอะค่ะตอนนี้ ยิ่งเราออกมาจากสลัมได้เนี่ยคือยิ่งเจอพวกเนี้ยเยอะมากเลยนะ มาตอนนี้เรา ถึงจุดสูงสุดแล้วหรือยัง อ้าว เปิดประตูให้หน่อยค่ะ น่าจะต้องออกทางเข้า นี่ไง เราจะออกเหมือนคนไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นแมว นี่แหละคือจุดสูงสุดของตึกนี้ของแท้ จุดสูงสุดที่แท้ทรู ให้ติดตัวรับส่งสัญญาณตรงนี้ได้เลยเหรอ ตรงไหนล่ะ ติดตรงไหนดีนะ หน้าตาเหมือนคนเลย นี่ไง ใช้เลยตัวสัญญาณที่ได้มาจากโมโม่ ติดเรียบร้อย ไฟติดแล้วค่ะ มันไม่ได้ติดมัน เอ่อ ตัวสัญญาณไม่ได้ใช้งานมานานเนาะ ระยะเวลาในการติดไฟมันก็จะค่อนข้างช้านิดนึง กว่าจะติดหมดทั้งเสา เฮ้ย เล่นเอาเหนื่อยกันเลยทีเดียว หน้าที่ของเราเสร็จแล้ว พอหน้าที่เราหมดเราก็ต้องใช้ลิฟต์อันเดิม โอ้โห วิวมันสวยมาก จำได้แล้วว่า เมืองนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ เหมือนจะมีดวงดาวแต่จริงๆแล้วเป็นแค่แสงไฟหรอ มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อปกปกป้องตัวเองจากภายนอก อ๋อ ไม่มีใครสามารถออกไปได้ด้วย ข้างนอกมันเป็นหายนะ แห้งแล้ง แล้วก็อันตราย ถ้าหากว่าเราเข้ามาที่ได้ก็แปลว่าข้างนอกก็ปลอดภัยแล้ว บี สิบสอง ว่าจังสั้นนะ แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมความจำบางส่วนเนี่ยยังไม่กลับมา แน่ใจแล้วว่าตอนนี้เป้าหมายก็คือจะต้องเปิดเมืองนี้ให้ได้ ไปกันเถอะ โอเค น้องเริ่ม ความจำน้องเริ่มกลับมานะคะ มันสวยตรงไหนเนี่ย บี สิบสอง เมืองนี้มันมีแต่อันตราย ดูซิเราจะเจอกับอะไรอีก โอ้ยน้องน่ารักจัง สลัมภาคสองนะคะ ยังไม่พอนะ มีต่อภาคสองด้วยนี่เราน่าจะกลับเข้ามาในห้องของโมโม่ไหม เหมือนคุ้นๆ นี่ไง เรดิโอที่เราเคยเปิดเอาไว้ ห่างหายจากผนังห้องไปซะนาน เขี้ยวเล็บของเรามันทู่หมดแล้ว ขอโทษนะโมโม่ พื้นเป็นรอยเลย ว่าแต่โมโม่ไปไหนคะเนี่ย มีข้อความอยู่ตรงนั้นน่ะ ถึงเพื่อนตัวเล็กถ้าหากว่าเห็นข้อความนี้หมายความว่ายังมีชีวิตอยู่นะ เอาอุปกรณ์บางอย่างไปที่ร้านเหล้า ไปเจอที่นั่นได้เลย ล็อกหน้าต่างเอาไว้แต่รหัสมันง่ายมาก รหัสก็คือ สามบรรทัดจ้ะ รหัสของโมโม่สามบรรทัด ระวังเรื่องตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ด้วยนะ นั่น เตือนเราซะด้วย ปัญหาหลักยิ่งกว่าเจ้าตัวจวบก็คือรหัสของโมโม่นั่นเองค่ะ แต่ว่า บี สิบสอง น่าจะจัดการให้เราได้นะ เอา เย้ บี สิบสอง นายเก่งมากที่ถอดรหัสของโมโม่ได้ โมโม่อยู่ที่ร้านเหล้ากำลังรอพวกเราอยู่นะคะ เราไปหาโมโม่กัน โมโม่น่าจะมีงานให้เราทำอีกแหละดูแล้ว นี่แน่ แวะแวะซะหน่อย ลูกบอลกลมๆสีส้มเหมือนตัวเราเลย เฮ้ย นั่นไงใช่โมโม่หรือเปล่าน่ะ โม่ เฮ้โม่ เฮ้เจ้าลูกบอลขนฟูไม่ใช่ซะหน่อย เข้ามาเลย ฉันรับสัญญาณได้แล้วอู้ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าโม่รับอะไรได้บ้าง วันนี้เลยเหรอ ไหนดูซิว่ามันทำงานได้ไหม โอ้อะไรเนี่ย เกือบได้ละเกือบได้ละ สวัสดีมีใครได้ยินฉันบ้างไหม เดี๋ยวนั่นสมัทันบาซ่าเหรอ เฮ้ยโม่ โม่คุยกับสมัทันซ่าได้อ่ะ เดี๋ยวนะ สัญญาณมันไม่ค่อยดีนะรู้สึก ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะนายอยู่ที่นั่นเหรอแล้วคนอื่นๆล่ะ ใช่ฉันปลอดภัย เรากำลังเดินทางขึ้นไปที่ ฮัลโหลได้ยินฉันหรือเปล่า นายต้องไปที่ท่อระบายน้ำนะ มันอันตรายมาก พวกเซิร์กเต็มไปหมด ท่อระบายน้ำ โอ้ยสัญญาณหายไปอีกแล้วค่ะ โม่ไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าเพื่อนของเขาจะยังอยู่นะ แต่เหมือนโม่จับใจความได้ว่าต้องไปที่ท่อระบายน้ำเนี่ยแหละ เอาละสิ ใครอีกน่ะ ไม่มีทางที่จะไปที่ท่อระบายน้ำแน่ๆ มีแต่พวกเซิร์กเต็มไปหมดเลย ถือว่าฉันเตือนแล้วนะ มันไม่เกี่ยวกับฉันละกัน ว่าแต่เจ้านี่มันเป็นใครเนี่ย เซมัสเหรอ ด็อกคือพ่อของเซมัสนะคะ ที่เอ่อเคยทดลองกับอุปกรณ์แล้วก็ไม่เคยได้กลับมาอีกเลย หลังจากนั้นเซมัสก็เปลี่ยนไปกลายเป็นมีอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นมา อยู่ๆหันมาก็มาตะคอกใส่เรา เราต้องไปเอ่อห้องของด็อกเหรอ ภารกิจเราเยอะมาก เอาเป็นว่าเรา เราตามโม่ไปดีกว่า อะไรน่ะ เออพนักงานดีเด่น บีสิบสอง เซมาเปิดประตูให้หน่อยสิ นายอย่างงอนเราเลยนะ ไม่มีเสียงตอบรับนะคะ คิดอะไรออกอีกละเนี่ย ฉันว่าไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ เอาสมุดบันทึกของด็อกไปให้กับเซมัสเหรอ แล้วก็ต้องหาห้องลับให้เจอ เธอ เรายังไม่ได้พักเลยนะเนี่ย ต้องเอาสมุดบันทึกให้กับเซมัสนะคะ ช่วยเราหน่อยนะ